สวัสดีครับวันนี้ผม osk gamer นะครับ วันนี้เรากลับมาเล่น Spider-Man Remastered นะครับ กับอันนี้เป็น DLC นะครับ เดี๋ยวจะกดให้ดู อันนี้เป็น DLC สุดท้ายแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 73% นะครับ ก็คือ DLC หัวใจสีน้ำเงินนั่นเองนะครับ อันสุดท้าย โอเค เดี๋ยวจะเล่นอันนี้ให้จบ โอเค ถึงแล้ว
The entrance to his hideout must be somewhere close by.
ทางเข้าที่กบดานของเขาอยู่ตรงนี้ โอเค กดสแกน เจอละ
Huh, must be underground.
ตรงนี้นี่เอง ห้องใต้ดิน โอ เค
Guess it's time for some urban spelunking.
แต่ว่าคุณได้เวลาสำรวจข้างใต้ อึ๊บ นี่ อึ๊บ
That's a new smell. Yuck.
กลิ่นใหม่ นั่นเอง
Hope I find Sable before the fumes overwhelm her.
หวังว่า จะหาเธอตัวเธอเจอ
If I can get through this without getting wet, that'd be a win.
ก่อนนะ ถ้า สามารถ ผ่านพวกนี้ไปโดยไม่เปียกน้ำก็คงดี แล้ว เอ้ย โอ้ อึ๊บ ไปยังไงต่อ อึ๊บ อย่า เอ้ย
Hello?
สวัสดี
So cool.
โอ้ โคตรเจ๋งเลย
Hey! Sibilance! Whoa, look at this place.
โอ้
The amount of work it takes to make this city run is just
ดูที่ นี่สิ งานได้รับมอบหมายมากเกินทำให้คนเมืองนี้แทบ
crazy.
จะเป็นบ้า
I'll never take fresh water for granted again.
อึ๊บ ไปไหนต่อเนี่ย หรือว่าต้องลงข้างล่าง อึ๊บ อึ๊บ
Well, guess I'll just go with the flow.
เราว่าจะลุยตามกระแสน้ำดีกว่า นี่ตรงนี้
Let's see where this leads. Looks like some loose bricks up ahead. Nice.
นี่กำแพง เอ้ย
Okay, onward.
โอเค
Hammerheads, guys. They've taken over an abandoned subway platform.
นี่ไง คน แข็งของ Hammerhead
Gotta take these guys out, then look around for Sable.
ต้องรีบพาคนผู้นี้ออกไปแล้วค่อยๆมองรอบๆ ต้องจัดการให้หมด ปึ๊บ คนแรก มานี่ ดึงมา แขวนไว้ นี่เนี่ย ติดไว้เลย เราต้องจัดการพวก sniper ให้หมดก่อน อย่างแรกเลย ปลอดภัย มานี่ ขึ้นมา นี่ เอ๊ sniper หมดไป2ปึ๊บ
People around here work.
เรียบร้อย
Okay, that's all of them.
เอ๊จัดการหมดแล้ว
Now, I bet if I follow the power cables, I'll find where they're holding Sable.
โอเค เดินไปตามสายไฟก็จะเจอ สายไฟเหรอ โอเค
Hope that's not a load-bearing subway car.
อุ้ย อุ้ยน่าจะอยู่ในนี้
Nice. Okay, follow the yellow wire.
เอ๊
Better not find any lions, tigers, or bears.
เส้นสี เหลือง อึ๊บ
Ah, tunnel's blocked, but I think I can still squeeze through.
เอ๊อุโมงค์ถูก ปิด คิดว่าสามารถผ่านได้ โอเค อุ๊ย ห้องลงน้ำเหรอ
Body bag?
อุ้ย โอ้โหถุงห่อศพ
Well, this just took a turn.
เพิ่งจะสลับกัน
What happened?
อุ๊ยอะไรวะ
He died inside the thing, like the other guy.
เงาใครวะเนี่ย
Who was it? Can't remember his name.
อึ๊บ
Sal's cousin, I think.
Was it messy?
ตรงนี้มีสองคน
Nah, he just came out all blue. I think he stopped breathing in there or something.
Did you hook up the oxygen line like I said?
Yeah. I mean, I think so.
เอ๊ะล่อมันไปตรงนั้นก่อน นู่น
Boss ain't gonna like hearing, I think so.
เอาชิป
Then forget I said it. And I'll forget you were drinking on the job yesterday.
What do you mean? That was coffee.
Sure didn't smell like coffee.
Gotta do this quick and then find Sable.
นี่เคาะหัว ตลบไปซะ
What was that?
นี่หลับโอ เค ปึ๊บ มาอีกหนึ่งละ
Somebody...
No talking during the infiltration.
นี่นี่ อย่าคุยระหว่างงาน
Sable. Sounds like she's close.
ปึ๊บ เซเบิลดูเหมือนเธอจะอยู่ใกล้
There.
ๆนั่นไง นี่แน่
The only way out is through.
ปึ๊บ ตรงนี้เป็นทางออกเดียว ไหน หรือว่าต้องปีนขึ้น
High voltage wires and sewer water.
สายไฟฟ้าแรงสูงและน้ำเสียใน
What could possibly go wrong?
ท่อ มีบางอย่างผิดปกติไหม
There's one takeaway from this underground lair thing.
เอ๊ะ ถ้าอาจจะซ่อนอะไรไว้ในรังใต้ดินแล้วก็
Hammerhead should have fewer thugs with guns and a lot more safety inspectors.
แฮมเมอร์ เฮดควรเพิ่มกำลังคนติดอาวุธและการคุ้มกันให้หนาแน่น โอ้มัน ไฟช็อตแน่ๆเลย มันมีสายไฟกับน้ำโอเค ทุกนาทีที่ฉันอยู่ที่เนี่ยมันเป็นประตูต่อความโล่งแก แกมีความมุ่งมั่นดีนะสิ่งฉันชอบฉันไม่มีวันให้ในสิ่งที่แกต้องการ แกพูดไม่ผิด มันจะต้องใช้เวลาและเรามีอยู่เวลาอยู่บนโลก มันกำลังคุยอะไรกันวะ อุ้ยสว่าน เดี๋ยวไอ้เพื่อน อ้าวไฟดับ นี่แน่ มาช่วยแล้ว นี่ก้านคอไปดิ เจ๊โมโหแล้ว อุ้ย อ้าวเจ๊
You came back for me.
นายกลับมาช่วยฉัน
Why?
ทำไม
Because I need you.
เพราะผมต้องการคุณนะ
I work alone.
ผมทำงานคนเดียว
I used to say the same thing. I know what's happening in Symkaria.
ผมก็พูดอย่างนั้นนะ ผมรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่ซา
I know why this means so much to you.
มาเรียผมรู้ว่ามันมีความหมายคุณมากแค่ไหน
Think you know, but you do not know.
นายคิด ว่านายรู้เหรอ แต่นายไม่รู้หรอก
What can I do to make you trust me?
ผมต้องทำยังไงคุณถึงจะเชื่อใจเนี่ย
Look, I think I know how we can take down that monster, but I can't do it alone.
ฟังนะ ผมพอจะรู้ว่า เราจัดการไอ้สัตว์ ประหลาดนั่นยังไงอ่ะ แต่ผมทำคนเดียวไม่ได้
Damn it! He let her loose!
บ้าเอ้ย เจออีกแล้ว ชิบหายแล้ว มันเปิดประโคกออกมาแล้ว มา ได้เวลาลุยแล้ว โอเค แผนผมจะเอา เดี๋ยว
Good plan.
เจ๊ แผนดีนี่ เจ๊ไม่รอเลยนะ นี่แน่ ขอเล่นด้วย อึ๊บ อุ๊ย เอาไอ้ตัวมีปืนก่อน นี่แน่ เจ๊ แย่งเลย นี่ไง มานี่ ดึงมา เอาถังไปอีกทีนึง
It's a whole big intellectual property thing.
เอาไปอีกถัง นึง นี่แน่ อุ๊ย เดี๋ยว ให้แมงมุมออกมาช่วย โอเค นี่เสริมแรง ชะ อึ๊บ โอ๊ย
Kinda nice to have you on my side for once. Shut up and fight! You gotta work on your fight banter, though.
นี่ขึ้นไป อุ้ย ใครอยู่ตรงนี้ก็ไม่รู้ ฟาดไปก่อน
Hey, Sable, where did you learn to fight?
On the street, Yeah?
นี่แหละ
I learned from watching movies. We should compare notes.
หมดยัง เฮ้ย อย่าพึ่ง อึ๊บจับมือ โอ้โหท่าประสานนะ โอ้เตะก้านคอ เออมือตกใส่หัวอีกที
That was awesome!
โอ้โหนั่นมันเจ๋งไปเลยอะแปะมือ อ๋อ เจ๊
You said you could defeat Hammerhead.
นายบอกว่าจัดการแฮมเมอร์เฮดได้อะ
You know you left me hanging, right?
คุณรู้ใช่ไหมว่าคุณปล่อยให้ผมรอ อะ
There are medical records in here.
มีบันทึกทางการ แพทย์อยู่ในนี้ใช่
Yeah, mostly about that metal plate in his head.
ส่วนใหญ่เกี่ยวกับเหล็กในหัวมันอะ
Carbon steel.
Super strong, pretty sensitive to...
เหล็กคาร์บอนแข็งมากแต่ค่อนข้างอ่อนไหวต่อความร้อน มาแตะมือ เจ๊ เร็ว
I have an idea.
ฉันคิดอะไรออกแล้ว
I
ผมขอสาบานอย่างจริงจังว่า
solemnly swear to do whatever you tell me to.
จะทำ ทุกอย่างที่คุณบอก อะ
I will call soon.
แล้วจะติดต่อไป โอเค อย่างดีเจ๊โอ้
But yeah.
แต่เยี่ยม โอเค
Guess I'll do some Spidey work while I wait for Sable's call.
เดาว่าต้องหาอะไรบางอย่างทำก่อนเซเบิลจะติดต่อมาเอ้ย
Hey, what's that?
I am ready. Meet me at my base.
ฉันพร้อมแล้ว
I've been meaning to ask.
มาเจอฉันที่ฐาน
How exactly do you have a base in the city that I don't know about?
อยากถามมากเลย คุณมีฐานทัพ ในเมืองได้ไง ที่ผมไม่รู้ตัว
Right. Good talk.
ใช่มันก็คุยสนุกอยู่นะ
Why is she always hanging up on me?
ทำไมเธอต้องวางสายใส่ ตลอด
Maybe she didn't hang up on purpose. It probably just got disconnected.
บางที เธออาจจะไม่ตั้งใจก็ได้ สายอาจจะหลุดโอเคกำลังรอให้ผมโทรกลับอยู่
She could be waiting for me to call her back.
Let's get to work.
ไปทำงานได้แล้วเอ๊ะ อุ้ย อุ้ย
So where's this base you talked about?
แล้วไหนฐานทัพที่คุณบอก โอ้โหนี่ไงโอ้
Your toys are so much cooler than mine.
ของเล่นคุณมัน เจ๋งกว่าของผมอีกอะ เรือล่องหนด้วย
I love this invisible floating fortress thing.
ผมชอบป้อม ปราการลอยน้ำ ล่องหนนี่นะ
But now that all of New York City has seen it,
แต่ตอนนี้คนทั้งนิวยอร์ก เห็นหมดแล้วอ่ะ
Hammerhead will probably be here soon.
อีกไม่นานแฮมเมอร์ เฮดก็คงมา
I'm counting on it. So let us work.
ฉันหวังไว้แบบนั้นแหละเราต้องรีบลงมือ
I have acquired the Class 5 laser array.
ฉันได้ เลเซอร์ระดับ 5 มา
We need to calibrate it to prevent it from overheating.
เราต้องปรับแต่งมานิดหน่อยเพื่อไม่ให้มันร้อนเกิน ไป
Lucky for us, I'm working on my master's in calibration.
โชคดีที่ผมเป็นนัก ปรับแต่งตัว พ่อเลยนะ
Let's do this.
มาลุยกัน
Okay, what's first?
โอเค เริ่ม จากอะไรก่อนดี
Pull the housing array into place.
กำลังดึงเลเซอร์ให้เข้าที่
On it.
โอเค อึ๊บ มา โอเคไหม
Whoa, nice laser.
โห เลเซอร์อย่างแจ่ม
Housing locked.
เข้าที่ แล้วโอเคเรียบร้อย
Done and done.
We are not done.
Oh.
ยังไม่เสร็จ
We must reset the targets and field aerials.
ต้องรีเซ็ตเสาอากาศภาค สนาม
Sure thing.
ได้
I have no idea what you're talking about.
ผมไม่รู้ว่าพูดถึง อะไรนะ
Exit the hangar and navigate to the top of a nearby transmitter.
ออกไปข้างนอก ตรงไปที่ด้านบนสุดของเครื่องส่งสัญญาณ
Alrighty.
โอเค
So we should talk about the strategy with Hammerhead, don't you think?
What's there to talk about?
อึ๊บ
Find him. Then focus the laser on the plate in his head.
อ๋อ นี่ไงเจอแล้ว เรา หาตัวมันแล้วยิงเลเซอร์เจาะกระบาล
The laser will heat the carbon steel
เลเซอร์จะทำให้เหล็กคาร์บอนบนหัวมันร้อน
rearrange its molecular structure.
นั่นเป็นการจัดโครงสร้าง
And soften it so I can knock him unconscious.
ใหม่ ถ้าให้มันอ่อนลงจากนั้นผมจะทำให้เขาหมด
I get that part, but
สติ
how do you know it won't,
คุณรู้ได้ไงว่า มันจะไม่
melt his brain?
When the wolf attacks the sheep,
เหมือนมาป่าออกล่าแกะ
the risk is getting shot by the shepherd.
ยังไงก็ต้องเสี่ยงโดนคนเลี้ยงยิง
Okay, well, Shepard, just remember my no-killing rule, okay?
โอเค ผมจะเลี้ยงแกะ อย่าลืมกฎห้ามฆ่าของผม โอเคไหม อึ๊บ โอเค ต้องมาเดินไอ้นี้กันอีกแล้ว เออ เรียบร้อย อึ๊บ
Done. How's it look?
Systems appear functional.
ดูเป็นไงบ้าง เหมือนระบบทำงานได้
Now we must test the targeting and power levels.
ต่อไปทดสอบการเล็งเป้าและระดับพลังงาน
Cool. Wait, this doesn't involve
เดี๋ยว ก่อน
shooting me, does it?
ไม่ได้ใช้ผมเป็นเป้าใช่ไหม
Not yet.
ยังก่อน
But I do need you to launch those targets.
ตอนนี้ฉันอยากให้นายขว้างถังนั้นมา
Right.
โอเค อึ๊บ ถังนี้เหรอ
Okay, ready?
โอเคพร้อมนะ
Ready.
Bombs away!
มา อึ๊บ
Hit it!
โอ้โห คุณยิงโดนอ่ะ
Oh!
เอ้า อึ๊บ
Just a few more.
โอ้โห คว้างมาอีก
Cool with me, this is fun!
อึ๊บ เย้ย
Here comes another one!
เอา ไปอีกถัง
Nice shot!
เอาอีก โอ้โห หมดยัง
Is this how modern militaries do skeet shooting?
อึ๊บ นี่แน่
Oh, can we do one more?
เอาอีก
Please?
ขออีกถังโอเค
You are a child.
Yeah, well, we're all children on the inside.
ก็ใช่นะ โอเค ทุกคนมีความเป็นเด็ก หมดแล้วจะหมดแล้ว
Come back. We have one more thing.
กลับมาเรายังมีอีกอย่างที่ต้องทำโอเค
We must adjust the gyroscopic navigation stabilizer in order to compensate for the weight of
เราต้องปรับระบบกัน สั่นไจโรสโค ปิกเพื่อชดเชยน้ำหนัก เลเซอร์
Of course we do.
Go to that terminal and wait for me to activate the system.
ไปที่ ตัวควบคุมฉันจะเปิดระบบ โอเค มา
System ready.
ระบบพร้อมผมกำลังทำอุ้ย
I'm going in. Okay, that should do it.
โอ เคควรเป็นอย่างนั้นแหละ อุ้ย ชิปหายแล้ว Hammerhead มา อุ้ย
You two teaming up now?
ร่วมมือกันแล้วเหรอ น่ารักดีนี่แต่ก็ไม่ช่วยอะไรหรอก เดี๋ยว เซเบิลมาช่วยตรงนี้หน่อยเอ้ย
I am trying.
พยายามอยู่ โอเค ผมจะเล่นกับ Hammerhead นะเอ้ย อุ้ย โอเค
Almost.
นี่แน่
Back online.
ตาย แล้ว นี่ยิงหัวมัน นี่
Now I can get in close.
ทีมเวิร์กที่ดีจัดการมัน นี่
You insist!
โอเคเตะก็ไปอุ้ย เฮ้ย อุ้ยมันเอาลูกน้องมา นี่แน่เตะขามันแล้ว นี่แน่ ลงมือเร็วเซเว่น ยิง
Now's my chance.
นี่โอเค นี่ไง ตึงตาเรามากมั่งแหละนอน ยังไม่เคารพกันอีก แกจะเอายังไงวะ
You know what I respect?
รู้ไหมว่าผมเคารพ
A guy who knows when to quit.
อะไร คนที่รู้คนเลิกเมื่อไหร่ไง อุ้ยมันเปิดเกาะเริ่มปฏิบัติการใช้ระเบิด เอ้ย
I missed.
แม่งเอ้ยฉันพลาดลุย ต่อกันให้จบรับรองเลยครั้งนี้ต้องโดน
I'll make sure the next one hits.
โอเค อุ้ย อุ้ย
Shield's too strong.
นี่
I need to disable it first.
เตะ อุ้ย
Can't let him hit me.
อุ้ย
Gotta grab those bombs as she's dropping them.
อุ้ย นี่ไง
If I grab those bombs, I can use them to disable his shield.
อุ้ย เดี๋ยว โอเค ระเบิด อุ้ย ไซเบิล ทิ้งระเบิด อุ้ยอ๋อ
Gotta grab those bombs.
Incoming.
โอ้ ไม่โดน เอ้ย เอ้ย เอาระเบิดไป เย้ย โอ้โหค้างเลย นี่แหละ นี่แหละ โอเค คอเลเซอร์น้อยเร็ว นี่แหละ คราวนี้แหละ นี่แหละ เอ้ย เอ้ย เอามานี่ระเบิด นี่ อุ้ย เซเว่นเอาเลย อุ้ย นี่แน่อุ้ย อุ้ย นี่แน่ มันยิงไม่ได้ ระเบิดขอระเบิด มานี่ นี่ โอเค โล่มันแตกแล้ว เอ้ย นี่นะล่วงเฮ้ เร็ว ยิง โอเค นี่นะ ไปสักทีสิเว้ย โอ้โหมันมีโล่มาอีกแล้ว เซเว่น ขอระเบิด เอ้ย
Indestructible, huh? I think not.
เอ้ย นี่นะ โอ้โหไอ้พวกลูกน้องก็ขวางจริง นี่แน่ ยิง ยิงเร็ว เลเซอร์พังบ้าเอ้ยเร็วคิดอะไรออกแล้ว รอนานกว่านี้ไม่ได้ จับมันไว้เร็วไงต่อ เตรียมตัวโดดนะเดี๋ยวอะไรนะ โอ้โห โอ้ยังไม่ตาย ปึ๊บ ตายยัง ช็อต
Oh, that was fun.
เฮ้ยมันสนุกมาก
Hey, you have dinner plans?
นี่ คุณมีแผนไป ดินเนอร์ยัง
I know this great pizza place.
ผมจากร้านพิซซ่าอร่อยเด็ดอยู่ร้านนึง
I must return to Symkaria.
ฉันต้องกลับไปซิมคาเลีย
Right. You have a war to fight.
ใช่ อ่ะ มีสงครามที่ต้องสู้ นี่
I do not like to fight.
ฉันไม่ชอบสู้
I do what I have to in order to help my people.
ฉันก็ทำสิ่งเพื่อช่วยคนของฉัน
I know. That's what heroes do.
ผมรู้นั่นเป็นสิ่งที่ฮีโร่ทำ
I am no hero.
ฉันไม่ใช่ฮีโร่
But you have taught me a few things.
แต่นายสอนอะไรฉันหลายอย่าง
Oh, yeah? Like what?
เยี่ยมเลย เช่นอะไรอ่ะ
Like how to disarm my enemies with bad jokes.
เช่นวิธี กำจัดศัตรูด้วย มุกกากที่จริงแล้ว
Actually, they're good jokes, but I understand humor can be subjective.
มันเป็นมุกฮานะ ก็เข้าใจได้ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีอารมณ์ขัน
Thank you, Spider-Man.
ขอบใจสไปเดอร์แมน
For everything.
สำหรับทุกอย่าง
I don't do hugs.
ฉันไม่กอดใครทั้งนั้นน่ะ
Yeah, right. Of course.
ใช่ เป็นแนวทางนะ
Hey, can I get a lift back to the city?
ผมไปส่งในเมืองไหม
I'd swim, but
ผมพอว่ายน้ำได้นะ
it'd take forever to get the river smell out of my suit.
แต่ว่าคงต้องใช้เวลา ไปด้วย โอ้ย โอเค ในความทรงจำสแตนลีย์ เพื่อรำลึกถึงสแตนลีย์และสร้างแรงบันดาลใจให้กับพวกเราทุกคนที่ มีความยิ่งใหญ่ โอเค โอ้จบแล้วสำหรับ DLC นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตอนท้ายกันว่าจะมีอะไรอีกไหม
Ready?
พร้อมนะ
I think the web shooters are a little tight.
ผมว่าเครื่อง ยิงยผมมันแน่นไปหน่อยอะ
Get used to it.
เดี๋ยวนายก็ชิน
Just try to keep up.
แค่พยายามตามไม่ทันอะ ตอนนี้กำลังจะฝึกไม้แล้วนะครับ เย้ย ครั้งแรกก็แบบนี้ทุกคนแหละ โอเค จบ สักทีหนึ่ง ขอแสดงความยินดีด้วย คุณได้สำเร็จเรื่องราวหัวใจสีเงินแล้ว ปิดฉากใต้ภาคของนครที่ไม่เคยหลับไหลอย่างสมบูรณ์
Okay, Hammerhead's finished.
Hammerhead จบ แล้ว
But his men are still out there.
แต่คนของเขาอยู่ข้างนอกนั่นน่ะ
A spider's work is never done.
งานของไอ้มุมมุมไม่เคยจบ โอเค มีสูตรใหม่พร้อมใช้งานด้วย ตอนนี้ก็ โอเคนะครับ สำหรับ DLC อันนี้ก็ตอนนี้ก็ผมเล่นไปทุกอย่าง 100% หมดแล้วนะครับ สำหรับ Spider-Man Remaster อันนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่ามันทุกอย่างมันครบหมดแล้ว โอเคครับ ไว้เจอกันกับ game ใหม่นะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับผม